ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีที่คนโสดคือผู้กุมอำนาจมาร่วมใช้อำนาจแห่งความโสดนี้ไปด้วยกันกับ Take Me Out Thailand ขอเชิญพบกับสองมหาอำนาจแห่งความโสดนาเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับ รายการที่คุณผู้ชมรอคอย Take Me Out Thailand ถูกชะตาท้าหัวใจ เดินทางมาถึงซีซั่น 16 30 สาวโสดแจ่มทุกคน
และเลือกเยอะมาก
ต้องระวังกันให้ดีนะครับหนุ่มโสดต้องระวังกันให้ดีเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา Black Out ติดต่อกัน 2 ศพรวดเลยทีเดียว เดาไม่ถูกเลยว่าพวกเธอต้องการอะไร เพราะฉะนั้นเรียกออกมาถามครับ 30 สาวโสดของเรา
เชิญ
ผู้ชายคนนี้รออยู่แล้วครับ สาวๆพร้อม ยอดเยี่ยม ผู้ชายก็พร้อมเช่นกันหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
Right now I'm standing in the corner. I see you from across the room. It's kinda crowded here, but I know you see me too. Everybody singing. Right now I'm standing in the corner. I see you from across the room. It's kinda crowded here, but I know you see me too. Everybody singing, oh, everybody singing, oh.
เอาล่ะหนุ่มโสด ดูเหมือนคุณได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะ
จริงขอบคุณมากครับผม
พร้อมจะแนะนำตัวหรือยังนะฮะ
พร้อมครับ
มาเลย
หิวข้าวไหมคะ
หิวครับผมหิวครับ หิวมากเลยครับ
หิวข้าวต้องไปห้องครัวค่ะ แต่ถ้าเกิดอยากเสียตัวต้องมาห้องเราค่ะ
ไม่รู้จะตอบยังไงเลย
ก็สวัสดีสาวๆทุกคนนะครับผมช่างต้นตอกหมดปลายนะครับผมก็แบบเป็นคนง่ายๆนะครับผมก็แบบว่าใช้ชีวิตเรียบง่ายเรียบง่ายอะไรก็สบายๆไปหมดนะครับผมก็ ที่ดินผมก็มีอยู่ประมาณ 800นะครับผม 800 ตารางวานะผมก็รวมๆแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมก็แบบทางบ้านก็ฐานะดีนะผมสาวๆคนไหนที่ปิดไฟไปก็น่าจะผิดหวังนะผมแบบว่าน่าจะผิดหวังอาจจะยังไม่รู้ว่าผมแบบรวยมหาเศรษฐีขนาดไหนนะผมก็ วันนี้ได้มารายการ เทคมีเอ้าท์ไทยแลนด์ ก็แบบรู้สึกดีมากเลยครับทุกคนก็ สำหรับธุรกิจผมนะผมก็มีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ลำทรัพย์อะไรสักอย่างแหละครับเยอะอยู่นะครับผมก็สำหรับธุรกิจของผมแถวบ้านของผมนี่แบบว่าอาจจะเรียกว่ามหาเศรษฐีก็ได้นะผมก็แบบว่า เดี๋ยวนะครับผมขอแกะขนมสักครู่นะครับผม คือแบบว่า ผมเป็นคนแบบว่าง่ายๆสบายๆครับผมบ้านของผมมีอยู่สองหลังครับผม หลังหนึ่งก็หลังที่ผมอาศัยอยู่ครับผมอีกหลังหนึ่งก็อยู่ อีกหลังหนึ่งของผมก็อยู่ทุ่งนาเรียกภาษาอีสานก็แบบว่าเถียงนะครับผมเถียงนาครับผมถ้าเรียกเป็นภาษาอีสานก็เถียงนานะผมก็ผมมีบ้านอยู่สองหลังก็ ที่บ้านผมรวยมากครับมีรถเป็นสิบๆคันครับไปดูรถผมเลย นะครับผมทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าบ้านของผมแบบรวยจริงนะครับผมแบบรถมีทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะผมก็ สาวๆคนไหนที่ยังเปิดไฟอยู่ก็ ขอบคุณด้วยนะผมแล้วเราจะไปเดทกันนะผมก็ สำหรับ ช่างต้นก็ไม่มีอะไรมากมายนะผมก็แบบว่าธุรกิจผมก็จะมีประมาณนี้นะผมก็มีธุรกิจ มืดบ้างนะผมเป็นธุรกิจเผาถ่านนะผมก็มีธุรกิจหลายๆอย่างนะผมและก็ขอบคุณสาวๆคนไหนที่ยังไม่ปิดไฟนะผมก็ ขอบคุณนะครับผม